นี่ครับทุกคนน้องแมวยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยต้องเอามือถือถ่ายนะครับนี่ มาละ แต้มแรกมาแล้วครับสวยๆ เป็นไง
ขวาซะด้วย อ้าว
ครับผมระบำครับเดี๋ยวฟิชชิ่งคนรักปลา
โหเต็มปากเลยอ่ะ
<laughs>
เหยื่อดี
ไอ้
นี่
นี่ครับโอ้โห ตัวสีชมพูเลยตัวนี้ นี่ครับ ครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อนายศนะครับผมตอนนี้ผสมเสร็จแล้วเดี๋ยว ไปตีเบ็ดกันครับทุกคนน้องแมวยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยต้องเอามือถือถ่ายนะครับนี่ มาละ แต้มแรกมาแล้วครับสวยๆเลย ขีบแดงๆมาเลยครับ เดี๋ยวมาดูสภาพหมายกันหน่อยนะครับ หมายสองทับหนึ่ง อยู่ข้างสะพานสีเขียวเลยนะครับ ก็รถจอดแอบได้เลยแล้วก็มีร่มไม้ด้วย ว่าแล้วกินแปลกๆ โอ้ โอ้สองตัวติดเลยทุกคน โอ้สองแต้มเลยครับผม ยิงสายย่อนย่อน มาอีกแต้มครับผม โอ้ไม่อยู่เนี่ย อยู่อยู่อยู่ หมายแต้มครับ สวยครับผมแต้มนี้ สวัสดีครับสวัสดีนะนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel นะครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ก็น้องแมวก็พาทุกคนมาคลองสาม หมาย สิบสองทับหนึ่งนะครับผม คลองสามคลองหลวงครับก็มาถึงหมายเนี่ยตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ ตีเบ็ดเรียบร้อยนะครับลงข้างหลัง แล้วก็วันนี้ผมมากับน้องน้องชิดนะครับน้องชิดมา มาช่วยครับวันนี้
สวัสดีครับ
ก็ลงแนวนี้กับแนวนี้นะครับแล้วก็ ลงไว้ตรงนู้นด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่า วันนี้นะครับจะมี ผลงานหรือเปล่านะครับผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหาหมายมาฝากทุกคนนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย ดูครับน้องชิด ติดไหมโอ้ยปลาอะไรเนี่ย ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ <laughs> โอ้ นี่ครับโอ้โห ตัวสีชมพูเลยตัวนี้ ครับ กำลัง จะไปปั่นเก็บมาเช็คเหยื่อนะครับกินตอนไหนไม่รู้ครับ คันไม่กระดิกเลยนะโอ้โหผมงงมากเลยนะปลาตัวนี้ กินเบาๆสายยันย่อนครับ โอ้ตัวสวยครับทุกคน นี่ฝ่ามือเลย คึมๆก็ยังมีตัวกินนะครับ
แต้มแรก ใหญ่
กินย้อน
สวย สามตัวโล หมียังว่าเลย
ครับ
ปลาตัวสวย
ตัวสวยๆฝนก็ตกปล่อยๆ โอ้ยเขาวัดประดินไม่ใช่เหรอทำไมวัดอะไรนะอ๋อประดินน้อย นี่นึกว่ากระมัง <laughs> เอาขึ้นมาแล้ว <laughs> นึกว่าปลาตะเพียน เออ
กินเบาหน่อย เดี๋ยววันนี้เราเดี๋ยวจะพาไอ้ผมจะพาทำคอนเทนต์นะ
มาอีกแต้มครับผม สวยงาม
ตักมือต้องกินครับ สวย มีไซส์มีไซส์ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่ตรงนี้ ยกเลยเหรอ ตัวสวย
มาอีกแต้มหนึ่งครับโอ้โหหลังจากห่างหายไปสัก สี่สิบนาทีได้นะครับเงียบไปเลยเพิ่งมากินนี่แหละ มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ นี่ครับทุกคนโอ้โหไซโว โอ้กินแรงแท้ สีสวยเลย อืม
ขี้เกียจย้ายเลย เออ วันนั้นน่ะ
ไม่อยู่
ที่น้องแมวมาไอ้ตรงนั้นน่ะมีคนลงแล้ว ผมก็เลยเลยไปอีกนิดนึง ตรงตรงไหน ไอ้ วันที่ น้องแมวไลน์ไอ้ กับผมวันก่อนมั้ย วันก่อนนั่นแหละ ที่ว่าผมลงไอ้ซอยเก้าสิบห้า
อ๋อ
แต่จริงๆมันมันเลยไปอีกขยับไปอีกนิดนึง
อ๋อ
ตัวสวย
เป็นน้องดิวเลยโอ้โหสวิงอย่างเดียวเลย
นี่ครับมาแล้วจะขอเบอร์หนึ่งนะยกเลยครับผม
ผมหยอกผมหยอก เนี่ยถ้า ถ้า ไอ้เนี่ยน้าที่มาตกกับผมบ่อยๆกินอย่างเงี้ยแกทำสวนแล้ว
อืม
ตกเอาไปทำอะไร ตกเอาไป ตกขายเอามา จริงผมซื้อเลย เอาของจริงไม่พูดเล่น ก็ซื้อไปให้เอาลูกน้องผมนี้ผมก็ไปให้ลูกน้องผมสิ เออ เราผมไม่รู้ อ้าว
ซื้อกลับบ้านเลยพี่
ซื้อผมซื้อเลยนะ เอาไปกินไหมไม่เอาโถถ้าไปกินผมมีอะ วางก็ได้เยอะแยะ
ขายยังไงเราน่ะ
แจกให้หมดแหละขาย เอามีอะไรจะขายบ้างเลย หมดหมดให้หมดเลย ซื้อโลด โอ้เจ็บ
เหยื่อดี
ไอ้
นี่
เหยื่อละมุดเหยื่อละมุดนะบัมให้มาครับ
กินกินโหดกินโหด
ผมมันอยู่ในละมุด
ละมุด
เดี๋ยว fishing มาช่วยครับวันนี้
จะอยู่เปล่า อยู่อยู่
อ้าวอยู่ครับผม
โอ้มือมือผมมันไว ยกเลยนะ
ยกเลย
อื
อือหือเป็นไง
มขวาซะด้วย อ้าว
ครับผมระบำครับเดี๋ยว fishing คนรักมา
โหเต็มปากเลยอ่ะ
<laughs>
อืมโอ้อย่างนี้ผมมาได้ว่ะ
เอ มาเลยมาเลย
ตัวสวยเลย
ตัวอ้วนด้วย
ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามยี่สิบสี่นาทีครับ ก็ เก็บของครับเตรียมตัวกลับบ้านฝนตั้งเขามาแล้วก็ เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ตั้งกล้องก่อน โอ้โหหนัก
กระชังแตก
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับตรงถนน นี่ครับ
สวยสวย
ก็สำหรับวันนี้น้องแมวกับน้องชิดนะครับผมก็ขอตัวลากลับบ้านก่อน ครับผมกลับบ้านก่อนครับผมแล้วพอเจอกันอีกที อี พี หน้าครับผมเจอกันอีกอีกที อี พี หน้า ถ้าแม้จะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากคอยติดตามผลงานด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม